สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็นำเสนอเมนูอ่องมันปูค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็แกะอ่องปู แล้วเราก็แคะเอาเฉพาะมันที่อยู่ในอ่องนะคะ ออกมาปรุงรส ปรุงรสด้วยเกลือ ชูรสนิดๆ แล้วก็รสดีนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็เลือกอ่องปูที่รู้สึกว่ามันจะแข็งแรงค่ะ ทนต่อความร้อน แล้วเราก็ตักอ่องปูที่มันปูที่เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ ในถ้วย ตักใส่อ่องปู แล้วเราก็นำมาย่างไฟแบบนี้ค่ะ ย่างต่อไปเรื่อยๆ รอดูว่าเขาสุกหรือยัง ตอนนี้หอมมากเลยนะคะเนี่ย กำลังเดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะ อ่องมันปูเนี่ยค่ะ เมนูปูปูที่นำเสนอในเช้านี้นะคะ ได้กำลังเดือดเลยค่ะ อีกสักครู่ก็สุกแล้ว แหม เอาข้าวเหนียวจ้ำ ฟินมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เมนูอ่องมันปู อ่องมันปูค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวก็สุกแล้วค่ะ